ตอนนี้ทุกคนที่อยู่ข้างบนนี้นะคะ กลายเป็นผู้ประสบภัยทั้งหมดเลยเพราะว่า อร่อย
เพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข สามสองเจ็ดสอง ขับต่อไปอีก สามสิบ กิโลเมตร
ที่นี่คือจุดชมวิวนะคะทุกคนก็คือก่อนที่เรา จะขึ้นไปตรงหมู่บ้านอีต่องอ่ะก็คือมันจะมีจุดแวะชมวิวซึ่งรอบๆก็จะเป็นแบบ วิวภูเขาอะนะ สวยอ่ะ ก็ เดี๋ยวแวะถ่ายรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ เดี๋ยวจะ เดินทางต่อ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป ที่จุดกางเต็นท์ จุดกางเต็นท์ของเราคือ บ้านป้าเมียดนะคะทุกคน ก็เขาบอกว่าเมื่อกี้โทรไปแล้วเขาบอกว่า ใกล้เต็มแล้ว <laughs> เขาบอกว่าให้ให้ให้ไปดูสถานที่เองเพราะว่า ตอนนี้คือลานใกล้จะเต็มแล้ว แล้วก็เดี๋ยวลองดูถ้าสมมติว่าลานเต็ม ถ้าบ้านป้าเมียดลานเต็ม ก็ต้องมูฟไปที่อื่นต่อ เดี๋ยวลองดูอีกทีว่าเป็นยังไงไป อุปสรรคของการมาพักที่นี่นะคะทุกคนก็คือ การหาที่จอดรถ คือตรงนี้เป็นลานที่จอดรถที่อยู่ตรงลานฮอก็คือ มีอยู่ที่เหลืออยู่ที่เดียวแล้วก็โชคดีมากเลยเพราะเพราะว่าคันอื่นเข้ามาแล้วหมุนออกหมุนออกตลอดแล้วก็เออโชคดีที่มีที่จอดแล้วก็ข้างล่างตรงริมน้ำก็เต็มหมดเลย แล้วก็ที่อื่นก็ไม่มีละถ้าสมมติว่าไม่จอดตรงนี้กับจอดตรงด้านตรงบริเวณริมน้ำอ่ะก็ก็จะไม่มีที่จอด เออ ตรงนี้ก็เต็มหมดไปหมดแล้วอ่ะแล้วก็ โชคดีแล้วก็คืนนี้ว่าตอนแรกว่าจะกางเต็นท์ใช่ไหมก็สรุปว่าไม่ได้กางแล้วเพราะว่าที่กางเต็นท์ก็ไม่มีคือมันแคบอะที่จอดรถอะไรมันก็แคบ ก็คือ ได้ที่พักตรงริมน้ำราคา หนึ่งพัน บาทไปเดี๋ยวไปดูแต่ว่าต้องจอดรถไกลแล้วก็เดี๋ยวต้องขนสัมภาระลงไปตรงเดินลงไปไกลพอสมควรแหละแต่ว่า ก็โอเคนะเดี๋ยวมาลองดูกัน อาหารปลาเต็ม ใช่ ผาแปไงผาแปโฮมสเตย์ นี่ไง โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ข้างอ๋อ ลุงเหมือนกับเหมือนกับเขาต้องขึ้นไปติดต่อข้างบนไหม สวัสดีค่ะ
เช็คอินหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่าพี่ที่มาแทนคุณยานิสาใช่ไหม
ชื่อ ใช่
เดี๋ยวถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เริ่มรองเท้าไว้ตรงนู้นด้วย ไม่ต้องไปหิ้วมา
เป็นห้องนี้นะ
ครับ
อ่าอันนี้จะเป็นกุญแจห้องน้ำนะคะพี่ห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้ค่ะ
อ๋อแต่
อ๋อ
ใช้ตามเบอร์ห้องพักนะคะของพี่เบอร์หกที่อยู่โซนขวามือสุดเลยค่ะ
เลขเบอร์หกนู่น
ใช่ค่ะ
นี่เบอร์ห้าเบอร์หก
ใช่ค่ะ อาหารเช้าทานตรงโต๊ะไม้นะคะเริ่มเจ็ดโมงถึงเก้าโมงครึ่งนะคะ
อ๋อ
อาบน้ำชาร์จแบตใช้ไฟก่อนสี่ทุ่มนะคะหลังสี่ทุ่มไฟจะดับไปประมาณสิบห้านาทีแล้วหนูจะสลับไฟมาเป็นไฟสำรองไฟสำรองที่จะใช้ได้ก็คือเอ่อจะมีแค่ชาร์จแบตกับเอ่อพัดลมนะคะพี่
อืม
โอเคค่ะเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าใช้ไฟหนักๆแล้วมันอาจจะดับแล้วใช้ได้ไม่ทั้งคืน
โอเค ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อตรงนี้มันมองอะไรไม่เห็นเนอะ
ใช่ค่ะพี่
ต้องไปนั่งข้างล่าง
ด้านล่างถ้าพี่จะสั่งอะไรมาทานหรือว่าหมูกระทะก็สั่งมาทานได้นะคะ
ครับ
น้ำถ้าน้ำในห้องน้ำไม่อุ่นหรือว่าห้องมีปัญหายังไงโทรแจ้งเบอร์หนูนะคะ
ได้ค่ะ มีเตียงให้ มี ผ้าขนหนู มันจะมียุงไหมเนี่ย อืม แล้วก็มี ชุดเก้าอี้ให้ชุดหนึ่ง มีพัดลม เป็นลักษณะบ้านไม้ ส่วนห้องน้ำ ห้องน้ำต้องเอากุญแจไปไข ตามหมายเลขห้อง ซึ่งห้องเนี่ยมันจะ ห้องน้ำเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ใน ในตัว ห้องนอนอะนะ คือมันแยก เดี๋ยวนะ ห้องเรา ผ่าแปหก ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีชักโครกให้ มีฝักบัวให้ อืม โอเค ก็เป็นที่พักนะคะ เป็นลักษณะโฮมสเตย์ ที่พักของเราคือผาแปหก เป็นลักษณะบ้านไม้ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราอยู่กันที่หมู่บ้านอีต่องเรียบร้อยแล้ว ก็คือว่า จริงๆแล้วอ่ะ คืนนี้เราตั้งใจว่าจะมากางเต็นท์กันเนาะแต่ว่าก็ผิดแผนไปทุกอย่างเลย ก็คือที่กางเต็นท์ก็เลยหลังจากที่เราเลยอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิมาแล้วเนี่ย ด้านในอ่ะ <coughs> คือลานกางเต็นท์มันน้อย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่เล็กๆนะ มันแทบจะแบบไม่ค่อยรองรับการกางเต็นท์อ่ะ เหมือนอะไรทอดทอดอ่ะ อันนี้คือขนมทองโยะ เป็นขนมพื้นเมืองพื้นบ้าน ของอีต่อง ก็คือมันจะเป็นลักษณะเหมือน งาบดแล้วก็ผสมแป้งแล้วก็เอามาทอด แล้วก็จิ้มกับนม อร่อยอ่ะ
หกสี่หกศูนย์เชียงใหม่ และเจ้าของรถห้าขอไข่หอหีบ สองหกหกสี่กรุงเทพมหานคร
อืม อร่อย
รถทั้งสี่นี้เมื่อ
นี่ไง ขอดูหน่อย ก็คือ <laughs> ก็คือมันก็จะมีแบบว่าให้เรามาเลือกซื้อตะเกียง ก็คือมาที่นี่นะคะทุกคนก็คือทุกคนเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะต้องซื้อตะเกียง เขาเรียกตะเกียง ซึ่งสมัยก่อนอะที่เนี่ยเขาจะใช้ตะเกียงเนี่ยในการดำรงชีวิตอยู่เพราะว่าที่นี่จะไม่มีไฟฟ้าใช่ปะทีเนี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่าเออตกทอดมาจนปัจจุบันนักท่องเที่ยวก็จะมีตะเกียงเนี้ยมาตรงจุดที่แขวนป้ายไม้นะคะเพราะตรงนี้มันจะมืดมากแล้วก็ทุกคนก็จะมีตะเกียงไฟมาหนึ่งดวง ซึ่งสีมันก็แบบเออสีนวลๆเหลืองๆก็แบบโรแมนติกมากแล้วก็ยิ่งฉากหลังของเราเนี่ยจะเป็น แสง แสงไฟ สะท้อนลงบนผิวน้ำที่แบบมีบ้านเรือน เยอะแยะมากมายสวยอ่ะเดี๋ยวให้พาไปดูอีกทีหนึ่งไป ตอนนี้นะคะทุกคนเวลาประมาณหกโมงสิบเอ็ดนาทีก็คือเดี๋ยวเราจะ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่ เนินช้างกูดนะคะก็ นั่งรถสองแถวไปประมาณ ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงนะคะก็เดี๋ยวไปดูว่าแต่วันนี้ลมแรงมากแล้วก็อากาศข้างนอกก็หนาว ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเราจะเจอทะเลหมอกไหมหรือว่าจะได้เห็นแสงส้มๆ แสงทวายไลท์ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นไหมโอเคปะ ตรงนี้คือจุดที่รอรถสองแถว แต่ตอนนี้รถยังไม่มา แต่ตอนนี้ลมมาแทนลมแรงมากเลยอะ แล้วก็เช้านี้ไม่มีหมอกนะทุกคน เดี๋ยวดูรอบๆก็มีเพื่อนมารอ รถสองแถวที่จะขึ้นไปดูทะเลหมอกกับพระอาทิตย์แต่คิดว่าคงไม่เจอทะเลหมอก แต่เดี๋ยวไปลุ้นพระอาทิตย์ขึ้นกันป่ะ ตอนนี้อยู่บนรถสองแถวแล้วนะทุกคน คันนี้ก็เกือบสิบคนอะ เต็ม เขาบอกว่าเส้นทางที่จะไปอะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ คือตอนนี้เราอยู่กันตรงเนินช้างศึกนะทุกคน ก็จะบอกว่านั่งรถมาประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึง เอ่อ ข้างบนนี้น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดที่สามารถมองเห็นวิว เอ่อ ได้ทั้งหมดนะคะ แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งวิวข้างบนก็จะเป็นแบบภูเขาสลับซับซ้อน ซึ่งก็บอกว่ามีความสวยงามมากๆ แล้วก็ข้างบนนี้จะบอกว่าเช้านี้คือทุกคนนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาบนนี้กลายเป็น ผู้ประสบภัยจริงๆ เออ เพราะว่าลมแรงมาก แทบจะยืนไม่ได้เลยอะ แต่ว่าในขณะเดียวกันวิวก็สวยมากๆเช่นกัน โอเค เดี๋ยวให้ดูรอบๆ อีต่อง เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่สุดชายแดนตะวันตกติดกับประเทศพม่า เป็นที่ตั้งของเหมืองปิล๊อกที่เคยรุ่งเรืองในอดีต เมื่อราวประมาณปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหมืองแร่ขุดแร่ดีบุกที่มีคนงานร่วมกว่า หกร้อย ชีวิต แต่ความรุ่งโรจน์ของการขุดแร่ก็ได้จบลง เหมืองปิล๊อกที่เคยรุ่งเรือง มีตลาดที่เฟื่องฟู เคยมีโรงภาพยนตร์ถึงสองโรงก็เงียบเหงา เหมืองแร่ต่างๆที่นี่ก็ทยอยปิดตัวลง คนงานก็เริ่มแยกย้ายกันกลับไป คงเหลือไว้เพียงแค่ซากเครื่องมือ ทิ้งเหมืองไว้เป็นเพียงตำนานเล่าขาน หมู่บ้านอีต่องเริ่มเป็นที่รู้จักกันอีกครั้ง ด้วยมนต์เสน่ห์ของสถานที่ที่มีอากาศเย็นตลอดปี สถานที่ที่ร่ำรวยไปด้วยหมอกที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพัน เมตร การเดินทางก็ต้องฟันฝ่าโค้งกว่า สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้ง มีสถานที่ท่องเที่ยวคือน้ำตกจ๊อกกระดิ่น เนินช้างศึก และอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ นับว่าเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้อยากไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติบริสุทธิ์ของหมู่บ้านแห่งนี้ ปัจจุบันรายได้หลักของหมู่บ้านอีต่องก็คือการท่องเที่ยว ที่พักโฮมสเตย์ ที่นี่แม้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ที่นี่ก็มีแหล่งช้อปปิ้ง นั่นก็คือตลาดอีต่อง ถนนคนเดิน ซึ่งเป็นแหล่งร้านค้าร้านขายของฝาก และร้านอาหารมากมายให้เราได้ฝากท้องกัน เดี๋ยวก็อาจจะปิดท้ายด้วยน้ำตกจ๊อกกระดิ่งนี่แหละ เพราะว่าเป็นทริปที่ว่าผิดแผนมาตั้งแต่แรกเลย ตั้งใจจะมาค้าง มากางเต็นท์นอน แต่ก็ได้นอนโฮมสเตย์เฉย กางเต็นท์ของเราก็เลยต้องพับเก็บไว้ก่อน โอเค ปิดทริปด้วยน้ำตกจ๊อกกระดิ่ง แล้วเจอกันทริปหน้า บ๊ายบาย